อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ของรายการผู้ออกแบบชีวิตนะคะ วันนี้แขกรับเชิญคือพระมหาเดชเมธี เมธินทชโยค่ะ ปริญญาธรรม หก ประโยค ซึ่งท่านเป็นพระมหาปริญญาบวชอุทิศชีวิตประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครับนมัสการอีกรอบหนึ่งนะครับขอความเมตตาพระอาจารย์ครับเล่าถึงบรรยากาศตอนรับพัด
อ่าเจริญพรครับ
ปีของพระอาจารย์นี้ไปรับพัดที่ไหนครับประโยคสาม
รับที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามครับ
ราชบุรี
ครับ จังหวัดราชบุรี
ครับ ไปกันเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับ
เห็นว่ารับกับสมเด็จด้วย
ใช่ครับ รับกับสมเด็จ สมเด็จช่วงครับ
ครับ
อืม
สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์นะครับผม
อื
อื
ม
ม
ก็โอ้โห ตอนนั้นไปรับที่รู้สึกเป็นวิหารเพิ่งสร้างใหม่
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จัด ใหญ่เลยโห แล้วคนก็ไปกันเยอะ <chuckles> ใช่
ครับ
อ๋อ
ครับ
โยมพ่อโยมแม่ไปด้วยไหมครับ
ไปครับ <chuckles>
โอ้สาธุ
ใช่ครับ ไปแล้วก็โหบรรยากาศก็คือคนมาเยอะกันมากเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
โยมพ่อโยมแม่ก็ปลื้ม <chuckles>
อ๋อ
อืม
เพราะว่า สอบตกหลายปีอ่ะปีนี้ผ่าน
อ๋อเป็นกำลังใจด้วยใช่ไหมครับแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
อืมฉลองใหญ่เลย
ปีที่ผ่านเราก็ไปฉลองใหญ่เลยตอนนั้นนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ไปรับกันเยอะไหมฮะหมายถึงสามเณรที่ที่ชุดนั้นไปอะครับกี่ร้อยเป็นร้อยไหมฮะสำหรับของเรา
สามเณร ก็ของเราก็รับประกาศนียบัตรประโยคหนึ่งสองด้วยก็เยอะเหมือนกันครับ
เป็นร้อยเลยนะครับก็มีเรียกว่า
ครับเป็นร้อย
อืม
ทีมหนาแน่น
อาใช่
ไปให้กำลังใจนะครับ
ใช่ครับ
แล้ว ในช่วงที่มามุทิตาที่วัดพระธรรมกายล่ะครับ
ก
บรร็ยากาศเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าเป็นเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ ทั้งพระทั้งสามเณรแล้วก็สาธุชนต่างปลื้มปิติกันมากในตอนที่เดินแนวกลางไปรับ พัด
ใช่ครับ
มุทิตาเนี่ยครับ
รับ รับตอนนั้นไปรับพระของขวัญเออ
พระไตร
พระถ้าพระราไตรเนี่ยจะเป็นของประโยคหกครับใช่ครับแต่ถ้า
ประโยคหก แต่พระอาจารย์จะได้รับดวงแก้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เป็นถ้าประโยคสามก็จะรับเป็นพระของขวัญใช่ครับ
พระของขวัญ ครับ
รับของขวัญแต่ถ้าประโยคหกกับประโยคเก้าก็จะรับเป็นผ้าไตร
พระไตร
อ
ใช่ครับผ้าไตืรแล้วก็พระของขวัญ
ม ค่ะ เป็นยังไง
อืม
นะครับ
คะความรู้สึกที่ได้รับจากหลวงพ่อใช่ไหม็คะ?
ผม ก ปลื้มมากเลยครับ
ปีนั้นได้รับกับคุณครูไม่ใหญ่ด้วยไหมครับ
อืม
ปีนั้นเป็นปีห้าเก้าไม่ได้รับกับคุณครูไม่ใหญ่ครับแต่รับ
ครับ
อ๋อ
กับคุณครูไม่เล็ก <chuckles>
อ๋
คุณครูไม่เล็กนะ
รับกับคุณหลวงพ่อทัตตะ
เป็นไงฮะวันนั้น
อ
ผมก็ปลื้มมากเลยครับ
<chuckles>
ห้องแก้วหรือว่าที่
<chuckles> เป็น
สภาครับ
รัตนบัลลังก์
ที่สภาครับ
ที่สภารัตน
อืม
ใช่ครับ
บัลลังก์
ใช่ครับรับที่รัตนบัลลังก์
อ
ครับ
ครับผม
ืม
แล้วก็รับพระของขวัญเสร็จปุ๊บก็ จากนั้นก็มี โยมเยอะเลย
มามุทิตา
ครับ
ใช่ครับมุทิตา
ค่ะ แล้วก็ตั้งหน้าต่อไปสู่ประโยคต่อ ๆ ไปใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
สี่ห้าแล้วก็หก
ครับ
แต่หกปีนี้ยังไม่ได้รับนะฮะ
ก็ช่วงโควิดครับ
โควิดพอดี
อา
สถานการณ์พิเศษก็ เลื่อนไปสำนักพระราชวังก็เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดอย่างเงี้ยครับว่า
ครับ
อ๋อ
จะรับตอนไหนอะไรยังไง
ครับ แต่ก็เตรียมตัวแล้ว
อ๋อค่ะ
โยมพ่อโยมแม่เป็นไงฮะ
ครับ โยม
ทันทีที่บอกว่าผ่านประโยคหกแล้ว
อ๋อ <chuckles> โหท่านปลื้มมากเลยครับ <chuckles>
อืม
ปลื้มอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ สาม มา สี่ ห้า หก ก็ยังไม่ตกเลยสอบผ่านตลอดเลย
ครับใช่ครับ
แล้วก็ต่อด้วยเจ็ด
อืม
แปด เก้าด้วย
ก็ยังไม่ตกเลย
ก็จะไม่ตกเลยเหมือนกันนะฮะ ด้วยความที่เรามีพื้นฐานแน่นมาตั้งแต่ประโยคสาม
<chuckles> ตั้งผังไว้ ประโยคสาม ใช่
นะครับ
<chuckles> ใช่ครับ
อาจารย์ครับเห็นบอกว่ามีโอกาสได้เดินธุดงค์ด้วย
ใช่ครับธุดงค์กุหลาบ
โอ้ ปีแรก
กุหลาบปีแรก
ใช่ครับปีแรก
เลย
เพราะว่าต้องมีสามเณรไปเดิน
เลย ใช่ครับมีสามเณรไปเดินรู้สึกเดินช่วงนั้นน่าจะประมาณสักเจ็ดหกเจ็ดวันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
ค่ะ
ก็เดินจากวัดเราแล้วก็ไปที่แรกพักที่แรกก็สนามกีฬาทูปะเตมีอย่างเงี้ย
ครับ
อา
แล้วก็ไปเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆจนถึงวัดปากน้ำ
ครับ อืม
อ๋
โอ
อย่างเงี้ยครับ
้
อ ก่อนไปเดินจริงนี่มีซ้อมไหมคะ?
ก็ซ้อมครับซ้อม
สำหรับเจดีย์
ซ้อมแบบเดิน
ซ้อมรอบเจดีย์ครับที่วิหารคด
อา
<chuckles>
ใช่ไหมฮะ
ว่าทำไมต้องซ้อมอะคะ?
ก็เพื่อความสวยงามของหมู่คณะครับ
อ๋อ
กำลังด้วยใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ไหมครับเพราะบางทีต้องเห็นว่าปีแรกๆนี่ทั้งกรดทั้งบาตรอุปกรณ์ต่างๆมีครบใช่ไหมฮะ
เยอะมาก
ครบเลยครับหนักด้วย
หนักด้วยใช่ไหมฮะอืม
<chuckles> ร้อนแล้วเป็นปีแรก <chuckles>
ไม่ใช่เป็นแค่พร็อพ ประกอบเฉยๆ แต่ว่าคือ
แบกจริง
เป็นเป็นอุปกรณ์ที่จะไปดำรงชีวิตจริงๆ
อืม
ใช่ครับเรื่องจริงครับ
อืม แล้วเป็นเด็กด้วยนะคะ
อืม
ครับตอนนั้นรู้สึกสิบสิบหกมั้งครับสิบหก
สิบห้า สิบหก
สิบห้าสิบหกอยู่เลยครับช่วงนั้น
อืม
แล้วเขาก็ให้สามเณรทั้งไม่ว่าจะเณรเณรวัดเราเณรเขาแก้วเสด็จแล้วก็เณรเอ่อเณรบ้านขุน
ครับ ครับ
ค่ะ
มารวมกันที่ระเบียงสี่ก่อนแล้วก็จัดระเบียบ
ครับ
อะฮะ
แล้วก็ให้อยู่ก่อนอยู่ตรงนั้นเหมือนซ้อมก่อนอะไรเงี้ยครับให้ไปนอนก่อน
อ๋อ
ครับ
จะเดินธุดงค์จริง
โอ้แล้วเดินไปแล้วมีญาติโยมโปรยกลีบกุหลาบ
อ๋อ
ครับ
ไปอย่างเงี้ยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับพระอาจารย์
ก็ปลื้มนะครับมันจะไปปลื้มตอนใกล้ๆถึงที่
ใกล้ๆจะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ถึงที่
ในแต่ละวัน
จะปลื้มมากครับ
คือในระหว่างทางมันก็เหนื่อยแหละ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนใช่ไหมครับแล้วก็เด็กก็จะงอแงก็ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าพอเขาโปรยกลีบกุหลาบแล้วใกล้ถึงจุดหมายนี่มันจะปลื้มปิติมีแรงฮึดขึ้นเลยไหมใช่ไหม
เหนื่อย <chuckles> ใช่ครับ <chuckles> ใช่ ใช่ครับก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยมั้งหรือว่าอะไรเงี้ยก็
ครับ
คิดละเฮ้ยข้างหน้าต้องมีปานะ <laughs> ข้างหน้าต้องมีปานะข้างหน้าต้องมีน้ำเย็นๆแน่เลยอะไรเงี้ยก็จะมีแรงฮึด <chuckles>
โอ้ ครับ แล้วได้ข้อคิดอะไรยังไงบ้างครับสำหรับการใช้ชีวิตในการเดินธุดงค์
อืมก็
สำหรับในวัยของเราที่เป็นเป็นเยาวชนอยู่ยังเป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ยครับ
ก็ปลื้มครับปลื้มแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มาใหม่มากใหม่แล้วก็ฝึกความอดทนเรา
ครับ
อืม
ว่าแดดก็ร้อนนะครับแดดก็ร้อนแล้วก็ไหนจะเรื่องเข้ารถไปในกรุงเทพรถเยอะอีก
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
เขม่าวควันรถอะไรเยอะแยะไป
โอ้
อ๋อ
หมดเลยอย่างเงี้ยครับ
ฉันมื้อเดียวด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับฉันมื้อเช้ามื้อเดียว
ฉันมื้อเดียวด้วย โอ้
แล้วก็
อืม
เด็กก็ไม่
เดิน
เด็กไม่เว้น <chuckles>
ก็ไม่เว้น <laughs> จะบอกว่าเด็กก็ไม่เว้น
<chuckles> ใช่ครับ
ก็มื้อเดียวเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้โห
ฉันมื้อเดียวแล้วก็รวบเดียวก็คือปานะเย็นเลย
แล้วเรามองย้อนกลับไปไหมครับว่าเอ๊ะเราไหวได้ยังไง
อืม
คือปกติคนปกติทั่วไปเขาก็รับประทานสามมื้อพอรักษาศีลแปดก็เหลือสองมื้อแต่พอเดินธุดงค์จริงๆต้องใช้พลังงานค่อน
อืม ครับ อืม
อืม
ข้างมาก
ครับ
ทำไมถึงได้ฉันแค่มื้อเดียวแล้วเราสามารถที่จะ
อยู่ได้ทั้งวันน่ะ
ดีกว่าที่จะไปฉันสองมื้ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คงข้างหน้าเวลาพักเนี่ยครับแล้วก็รถหลวงปู่ก็จะไปจอดพักด้วยอย่างเงี้ยเดินผ่านก็จะเห็นหลวงปู่เงี้ยก็ปลื้ม
อืม ครับ
อ๋อ
ไหมอาจจะเห็นว่ารูปหล่อทองคำหลวงปู่นะอะไรอย่างเงี้ยมีหลวงปู่นำทาง
อา
<chuckles> อาจจะแบบเราอาจจะปลื้มตอนช่วงนั้น
อา
อ๋อแสดงว่าอยู่ด้วย
ด้วยครับ
ค่ะ
ธรรมปิติ
เนาะ
ใช่ครับถ้า
ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งพลังกายอะไรเงี้ยอาจจะอ่อนล้าไปบ้างแต่ว่า
อืม
ครับ
พอเห็นธรรมปิติจากญาติโยมมาต้อนรับ
ใช
จากหลวง่ปู่ที่เป็นต้นบุญต้นแบบ
ครับ
อืม
ก็สามารถอยู่ได้
ไปได้เป็นนักรบเลยนะ แห่ง แห่งกองทัพธรรม
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอื่น ๆ อีกไหมคะที่ปลื้ม ล ตอนน้ำท่วมล่ะคะ?
ช่วงน้ำท่วมนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญข
<chuckles>
<chuckles>
องสามเณร
ใช่ครับ
อา
กำลังหลักของวัดพระธรรมกาย
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับเล่าบรรยากาศเพราะว่าจริงๆแล้วญาติโยมที่เพิ่งเข้ามาปีนี้สองปีนี้ไม่ค่อยเห็น
ไม่ทัน
อ๋อ
บรรยากาศตรงนั้นไม่เคยเห็นไม่ใช่ไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็น
<chuckles>
ก็สนุกครับบางวันก็อาจจะงดเรียนช่วงบ่ายไปเลย
ครับ
ก็ระดมกำลังตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามแล้วก็พระอาจารย์สุวิทย์ก็จะแบ่งกำลังว่าอ่ะชุดนี้ไปที่ไหนชุดนี้ไปที่ไหนก็จะมีอ่าคลองแอนคลองระพีพัฒน์
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางชุดก็ไปเทศบาลท่าโขง
อา
ไปขุดกระสอบทรายใส่ทรายก็จะ
อืม
ค่ะ
โอ้
มีชุดหนึ่ง
ค่ะ
บางชุดก็ไปเอาที่วิไลปกครองที่คลองหก
อ๋
ครับ
ธัญบุรี
ครับ
อ
ก็ตักกระสอบไปช่วยขนกระสอบทรายกับเจ้าหน้าที่ของรัฐอี
ค่ะ
อืม
กรอบหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
กลัวไหมฮะเพราะตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่เลย
อ๋อ เหรอคะ เออ
ก็โอ้โหสนุกครับ <chuckles>
สนุกอะฮะ
<chuckles>
เป็นด้วยความเป็นเด็กแล้วเห็นน้ำครับเห็นน้ำมันเยอะอุ้ยทำไมน้ำมันเยอะอะไร
อืม
อา
ขนาดนี้แล้วเราก็เห็นแล้วโอ้โหทำไมน้ำมันเยอะแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องเขาก็แล้ววัดเราก็วางกระสอบทรายเป็นแนวเพราะว่ากำลังเจ้าหน้าที่อย่างเดียวก็ไม่พอครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าเราก็ไปอาสาช่วยก็เห็นพระทั้งพระทั้งวัดเลย
ครับ
ใส่รองเท้าบูทสบงอังสาอังสาก็อาจจะใส่อังสาแขนยาวกันยุง
ค่ะ
ครับกัน
พวกเนี้ยครับ
อา
ยุงอืม
ใช่ครับ ขนกระสอบทรายกันบางวันก็ถึงตีหนึ่งตีสองครับ
อ๋
โอ้ถึงจะได้พัก
ใช่ครับ
อ
ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าด้วย
ใช่ครับ <chuckles> ตื่นมา
เออ
เออ
ก็อาจจะแบบอ่ามาฉันเช้าสวดมนต์ก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เลี้ยงก็จะอ่ะปล่อยพระ
ครับ
ให้พัก
ไปเริ่มต่อ
พักใช่ครับพักก่อนแล้วก็รอเป็นวันๆไปเพราะว่าพระอาจารย์สุวิทย์ท่านจะมาแจ้ง
อืม
ค่ะ
เป็นรอบๆไปว่าอ่ะรอบนี้เดี๋ยวชุดนี้ไปนี่นะชุดนี้ไปนี่นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องดูสถานการณ์ด้วยอะเนาะคะว่าวันนี้บางทีน้ำขึ้นมา
ใช่ครับ
บางทีน้ำลดลง อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะอืม
ใช่ ใช่ครับ
พอพอมาถึงปัจจุบันนี้ณวันนี้โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเรามองย้อนกลับไปณวันนั้นตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่แล้วเราทำอะไรเรียกว่าผู้ใหญ่บางคนยังไม่มีโอกาสได้ทำ
ครับ
อือฮึ
พระอาจารย์รู้สึกยังไงครับ
ก็ ปลื้มครับปลื้มแล้วก็รู้สึกปลื้มที่แบบว่าเออเรายังมีส่วนในการเหมือนเอ่อช่วยวัดไม่ให้โดนถูกน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อา
แล้วก็ถึงชุมชนรอบๆวัดด้วยที่แบบว่าบางคนแบบบ้านอยู่ติดคลองน้ำใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เขาไม่ได้รับน้ำเต็มๆ
อา
เขาก็ได้น้ำแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็จะกลายเป็นการช่วยเหลือสังคมทาง
ค่ะ อ
บ้านของพระอาจารย์เองก็
อ้อมด้วย
า
คลองสี่คลองห้าใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เออประมาณช่วงคลองเจ็ดคลองแปดเนี่ย
เจ็ดแปด
อืม
ไม่โดนครับ <chuckles>
โดนไหม
อ๋
ไม่โดนใช่ครับ
ฮะไม่โดนอาจจะเป็นเพราะพลังบุญจาก
อ
<chuckles>
<chuckles>
สามเณรลูกชายนะมาช่วยญาติโยมชาวบ้านก็เลยรอดพ้นไป
รอดปลอดภัย
ครับ <chuckles>
อ
อื
ื
ม
ม อ้าว แล้วก็ตอน เอ่อ รับบุญอะไรต่าง ๆ แล้วเนี่ย มันมีผลกระทบกับการเรียนบาลีของสามเณรไหมอะคะในช่วงนั้น?
ก็ถามว่ามีไหมก็มีนะครับเพราะว่าวัดเราเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่ากิจกรรมเยอะ
ค่ะ
ครับ
เน้นเรื่องกิจกิจกรรมจะเยอะแล้วก็งานรับบุญก็เยอะอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ต้องแบ่งเวลาแบ่งเวลาอย่างเงี้ยก็คือเหมือนอ่ะเขาประกาศมาปุ๊บเราก็ต้องหาช่วงเวลาชดเชยในการอ่านหนังสือ
ค่ะ อ
ครับ
เหมือนกลับมาปุ๊บอ่ะนอนก่อนนี่อ่ะถ้าวันนี้ไม่ได้ถ้าสมมุติตั้งเป้าไว้สามหน้าสองหน้าต่อวัน
า ค่ะ
ครับ
วันต่อมาก็เอาต้องต้องทบ <chuckles> ทบ
อืม
เออ
หน้าเอาให้มันได้ตามยอด
ให้เขาเรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์สำหรับตัวเราเอง
ใช่ครับ
ถ้าเราขาดตรงไหนก็ต้องไปเพิ่มตรงนั้นตรงนั้นให้มัน
อืม
balance กันให้ได้
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนช่วงติวก็คือว่าบางครั้งแบบเคยตอนของปทสามไปติวที่วัดสร้อยทอง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วแบบมันมีตรงหนึ่งที่ไม่เคยอ่านแล้วมันยากเงี้ยแล้วเราเคยไปแปลครั้งแรก
อา
ครับ
ค่ะ
รู้สึกแบบไม่โอเคแบบเอ้ยทำไมเราจำไม่ได้อะอะไรเงี้ยทั้งที่ในห้องอาจารย์ก็สอนแล้วอย่างเงี้ย
อา อา ค่ะ
อืม
ก็เลยฝังใจจากตรงนั้นมาก็เลยต้องแบบปูพรมก่อนรอบนึง
อา
เอาทั่วๆก่อนเพราะว่าไปติวปุ๊บก็จะได้เน้นรายละเอียดเพราะว่าอย่างน้อยเราเคยอ่านผ่านมาแล้วก็จะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จำได้
อา
อย่างเงี้ยครับก็คือต้องสรุปง่ายๆคือต้องชดเชยเวลาที่ขาดหายไปในช่วงกิจกรรมนั้นๆครับผม
อา
ถ้าบอกเป็นกับกิจกรรมต่างๆของวัดพระธรรมกายมีภารกิจงานบุญใหญ่ต่างๆสามเณรเป็นกำลังหลัก
ครับ
และโดยเฉพาะที่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่สาธุชนตั้งหน้าตั้งตารอดูก็คือการกล่าวสุนทรพจน์
อ๋อ
เวลา มีเพื่อนสามเณรด้วยกันก็ดีหรือว่าน้องก็ดีขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์หรือว่าตอนนั้นเป็นเด็ก
ครับ
มีรุ่นพี่ที่เป็นสามเณรไปกล่าวสุนทรพจน์รู้สึกยังไงครับมีความรู้สึกอยากจะไปยืนณจุดตรงนั้นไหมครับ
ก็เห็นแล้วปลื้มครับเพราะว่าท่านแต่ละคนก็จะมี story ไม่เหมือนกัน
ครับ
คือผมอะเป็นตัวหลวงพี่เองตอนเป็นเด็กก็จะเป็นเด็กถือพัด
ครับ
ถือพัดเดินตามหลังอย่างเงี้ยก็
ว่าว่าว่าที่ปทสิบเนี่ยแหละฮะหรือว่าไงประโยคสิบ
เออเป็นของเป็นของปทเก้าปทเก้าจะกล่าวสุนทรพจน์อย่างเงี้ยเขาก็จะให้เดินถือพัด
ปทเก้า อืม ครับ
อา
ของปทเก้าไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อได้ถือทุกปีไหมครับ
ก็เดินตาม ก็ถือประมาณสองสามปีครับ
ครับ
ตอนอยู่นวกะสองนวกะสามอย่างเงี้ย
เป็นไงฮะตอนถือรู้สึกว่านี่ของเราหรือยัง
อา <chuckles>
<laughs> <laughs> ก็ปลื้มครับ แล้วเห็นก็จะสังเกตดูทุกปีว่า story ของหลวงพี่แต่ละรูปไม่เหมือนกัน บางรูปก็อ่ะองค์นี้ปีเดียวผ่านอย่างเงี้ย
อ๋อ
องค์นี้บากบั่นหลายปีเงี้ยแต่ท่านก็ไม่ย่อท้อท่านก็สอบทุกปีอ่านหนังสือสอบทุกปีอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
ค่ะ
ก็เก็บมาเป็นกำลังใจให้ตัวเองว่าเนี่ยท่านก็ยังอันนี้ได้เลย
อืม อุ๊ยนี่เราถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะเรามองแค่ว่าสามเณรที่มาร่วมงานวันนั้นท่านก็คงจะแบบทำหน้าที่ตรงนั้นไปอย่างอย่างดีที่สุด
อืม
ครับ
ไม่ได้คิดเลยว่ามีสามเณรรูปหนึ่งในนั้น
<chuckles>
ก็เห็นถึงเก็บเกี่ยวต้องเรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรุ่นพี่ๆ
อา
ใช่ครับ
ว่าเขาดำเนินชีวิตมาอย่างไรถึงประสบความสำเร็จแล้ววันหนึ่งเราจะไปถึงตรงนั้น
ใช่ครับ ก็คือดูเป็นคล้ายๆโมเดลให้เรา
โอ้มีอย่างนี้ด้วย ครับ
แล้วรอให้เราเดินไปถึงอย่างเงี้ยครับถึงแม้มัน
อืม
อืม
จะนานหรือว่ายากลำบากขนาดไหนก็จะลองสู้ไป เพราะว่าบาง้รูปก็อ่ะหลายปีเหมือนกันเออเราก็ <chuckles>
โอ เนี่ยผมเชื่อเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ก็ก็คิดเหมือนผมแหละ
ค่ะ
ครับ
ว่าวันนั้นสามเณรคงไม่ได้คิดลักษณะแบบนี้อย่างที่พระอาจารย์ได้พูดมา
อืม
อืม
แต่ว่ามามาถึงวันนี้ได้ฟังจากพระอาจารย์เนี่ยรู้สึกว่าโอ้คือสามเณรถูกหล่อหลอมด้วยด้วยด้วยงานที่ไปทำ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะตัวเองจะไปประสบความสำเร็จตรงนั้นด้วย
ใช่ครับ
อืม
นี่ก็คือเป็นบทฝึกของพระอาจารย์ที่ท่านได้นำมาคือบางคนอาจจะมองว่าเป็นเป็นความสวยงามเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นเป็นพิธีกรรมแต่จริงๆแล้วมันเป็นการหล่อหลอม
ครับ ใช่ครับ ครับ
อืม
ใช่ครับ
ที่สุดยอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ มันเป็นการ อ่า ปลูกฝังคุณธรรมความดี แล้วก็จัดระเบียบทั้งความคิด แล้วก็คำพูดการกระทำด้วยนะคะและในตัวของหลวงพี่เองล่ะคะ
ครับ
มีความผูกพันหรือว่ารักในครูบาอาจารย์หลวงพ่อทั้งสองยังไงคะ หรือว่ามีมโนปณิธานตามท่านยังไงบ้างกับการสร้างบารมีอะค่ะ
ถ้าผูกพันก็โหต้องตอนเด็กเลยครับแบบว่าไปเจอท่าน
ค่ะ
ตอนนั้นไปอายุสิบเอ็ดปีแรกเลยเป็นเณรนวกาหนึ่งครับไป
ค่ะ
ครับ
รับบุญอุปถาก
อ๋อ
อื ม
พระเถระในวัดแล้วก็ไปอุปถากกุฏิพระอาจารย์หลวงหลวงพระอาจารย์หมูก็คือพระอาจารย์
อา ท่านเจ้าอาวาส
พระอาจารย์เจ้าวาด
เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
ปัจจุบันอื้อฮื
ครับ
<chuckles> ท่านจะอยู่กุฏิด้านหน้า
อ ค่ะ
ก็ไปรับบุญกวาด
อา
แล้วก็ถูกุฏิท่านอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้ววันนั้นเป็นวันตอนบ่าย
ครับ
ค่ะ
ประมาณบ่ายโมงก็ท่านหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ท่านก็จะมาเดินย่อยอาหารปกติทุกปีทุกครั้งที่มา
ค่ะ
ครับ
<coughs> จะเห็นท่านจะเดินมากับพระผู้ใหญ่หลายรูป
ค่ะ
มาเดินเหมือนบางเดินตอนท่าน
คุย
คุย
ช่วงเดิน
งาน
งาน
ย่อยอาหารท่านก็จะคุยงาน
ค่ะ
ครับ
เงี้ยครับวันนั้นท่านมากับพี่โคกสองคน <chuckles>
อา อุปัฏฐาก
ล็อกบุญเราเลยเราก็อธิษฐานท่านจะเดินมาทางนี้ไหมเนาะ <chuckles>
อา
ท่านก็เดินมาพอดีก็เลยเดินเข้าไปคุยกับท่านเลย
อา
โอ้
ท่านคุยอะไรบ้างอะคะ?
เออก็คุยถามว่าเอ๊ะทำยังไงลูกเณรจะเข้าถึงธรรมอะไร
โอ
อ
ต้องถามกับ้ท่านอย่างเงี้ยครับ
เพราะจริงๆพระอาจารย์ชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
า
ใช่ครับตอนเด็กคือชอบมากแล้วก็เดินไปถามหลวงพ่อครับทำยังไงลูกเณรถึงจะเข้าถึงธรรมครับ
ครับ
อ๋
โอ้
อย่างเงี้ย
ถ้า
อ
ครับ
ถ้าพูดถึงในปัจจุบันนี้บอกว่าอยู่เป็น
ใช
เพราะจริ่งๆคุณครูไม่ใหญ่เนี่ยรักการปฏิบัติธรรมแล้วก็รักลูกที่ปฏิบัติธรรม
รักการปฏิบัติธรรมมาก
ใช่
มาก
อืม
ครับ
คือถือเป็นคำถามที่สุดยอดนะครับ
ครับ
<chuckles>
แล้วแล้ว
ได้รับคำตอบยังไงคะ?
ได้รับคำตอบยังไง
ท่านก็บอกว่าละนิวรณ์ห้าลูก
อ
อืา
กามฉันทะพยาบาทธีรมิทะอุทกะกุตุจะแล้วก็วิกิจิจฉา
ม โอ
อ
้
ท่านบอกละห้าอย่างนี้ได้ก็เข้าถึงธรรมแล้วลูกเนี่ย
า อา
สาธุ
คร่าวๆประมาณเนี้ยครับ
สาธุ โอ้โฮ
ก็ปลื้มมากเลยก็ไปเขียนจดบันทึกเลยวันที่เข้าไปคุยกับท่าน
จนจำได้จนบัดนี้
ใช่ครับ
ผ่านมาหลายปีก็ยังจำได้อยู่
ก็ผ่านมาสิบเอ็ดปีได้แล้วมั้งครับ
ครับ
โอ้โ
อืม
ครับ
ฮ ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ?
ได้เข้าไปคุยก็ประทับใจท่านเพราะว่าโอ้โหท่านให้ความเมตตาเรา
ครับ
เพราะว่าแล้วอย่างหนึ่งเราเป็นเณรด้วยแล้วเป็นเณรปีแรกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แต่ท่านก็ให้ความเมตตาคุยกับเราสองคนก็คุยประมาณสิบนาทีได้มั้งครับแล้วจากนั้นก็ก็แยกย้ายกลับนมัสการ
โอ้
อ
ลาท่านไป
ถือว่ามีความกล้าหาญมากนะครับ
า
<laughs>
<laughs>
<laughs> แล้วเป็นความกล้าหาญที่สุดยอดมากๆด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เด็ก
นะครับ
ๆ หรือสามเณรเนี่ยจะไม่เข้าหา
จะกลัว จะกลัว
ใช่
แต่นี่ถือถือว่านอกจากไม่กลัวแล้วเข้าไปถามคำถามที่สุดยอดมากจริง
อืม
ครับ
ๆเมื่อพูดถึงปฏิบัติธรรมเองพระอาจารย์เองบอกว่าการที่มาถึงวินาทีนี้ณวันนี้มาเป็นพระมหาปริญญาได้ก็เพราะว่าจากการปฏิบัติธรรมสมัยตอนเป็นสามเณรด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพอมาถึงตอนนี้ตอนเป็นสามเณรรุ่นพี่ก็ยังได้รับได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติธรรมด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ครับเป็นหัวหน้าศูนย์ธรรมปฏิบัติครับ
อ่ายังไงครับ
ดู ดูแล
ภารกิจคือยังไงแล้วตอนที่รับภารกิจตรงนี้น้องๆเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ดูแลเรื่องการนั่งสมาธิในพรรษาครับ
ครับ
ก็คือหลังจากเราจะเปิดเป็นเหมือนสมัครใจอ่ะแต่ตอนบ่ายจะเป็นบังคับ
ครับ
ก็คือว่าก่อนเข้าเรียนหนึ่งชั่วโมงเนี้ยก็ไปนั่งสมาธิที่โรงเรียนเมื่อก่อนปริยัติเก่าอาคารสอง
ค่ะ
ครับ
แต่พอตอนกลางคืนก็จะเป็นสมัครใจก็คือใครอยากนั่งสมาธิก็ลงชื่ออย่างเงี้ยแล้วก็ให้มาแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าถ้าเป็นช่วงเหมือนวันหลวงปู่สิบตุลาหรือวันธรรมชัยวันที่สิบเจ็ดสิงหา
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะมีนั่งในสัตว์
พิเศษ
ใช่ครับก็จะมีกิจกรรมก็คืออ่าทุกรอบพระพี่เลี้ยงท่านก็จะมาลงแล้วก็จะมีจับฉลากพระของขวัญ
อื
<chuckles>
ม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้น
อ๋อ
เป็นการส่งเสริมการปฏิบัติธรรม
ใช่ครับทำให้น้องเขา อยากตั้งใจนั่งสมาธิ
จะว่าไป
อ๋อ
เนี่ยครับ
แล้วอันนี้คือเป็นภารกิจที่เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ใหญ่
ครับ
สำหรับเด็กๆเองก็มีเหรอครับหมายถึงว่ามีสมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยเหรอครับ
มีครับก็เยอะนะครับ
เหมือนกับปฏิบัติธรรมบูชาครูบูชามหาปูชนียาจารย์เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
อืม
ก็มีน้องเณรเข้าเยอะเลยครับ
เพราะฉะนั้นผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนี่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เราต้องอายนะ
อืม <chuckles> ใช่
ต้องอายสามเณรเวลามีวันครูก็ดีวันเกิดหลวงปู่ก็ดี
ค่ะ
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันสำคัญของมหาปูชนียาจารย์ต้องปฏิบัติธรรมเพราะว่าเยาว
ใช่
เยาวชนสามเณรเองยังเห็นความสำคัญเลย
<chuckles> ใช่ครับ
ค่ะแล้วหลวงพี่เองเห็นความสำคัญของการปฏิบัติธรรมยังไงคะ
ครับ
หรือว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยสำคัญกับชีวิตของพวกเรายังไงบ้างอะคะ?
ก็สำคัญมากเลยครับเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วก็คือถ้าคนเรา ไม่มีสมาธิอยู่กับตัว
ครับ
ทั้งวันก็จะยุ่งเหยิงเลยลองสังเกตดูง่ายๆครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรเราจะเพ่งไปที่อะไรหรือถ้าในทางของเณรก็คือเรียนบาลีถ้าไม่มีสมาธิจดจ่ออยู่กับอักขระหรือว่าตัวอักษร
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้เรื่องนะครับก็แบบว่า
อืม
จำความจำก็จะไม่ดี
ครับ
อืม
ก็จะจำศัพท์นู้นศัพท์นี้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเรานั่งสมาธิเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจนั่ง เวลาเรามาแปลเรามาอ่านหนังสือแปลบาลีอย่างเงี้ยเราก็จะจำได้ง่ายเร็ว
อา
จำได้ง่ายเร็ว
ขึ้น
อ๋อเป็น
ขึ้น
ใช่ครับ
เทคนิควิธีการเนาะ
แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการที่ได้ได้บวชอยู่ แบบวันต่อวันมาหลายหลายสิบปีเนี่ยนะฮะก็เกิดมาจากสมาธิ
<chuckles> ใช่ครับ
อ
ด้วย
ใช่ครับ
ืม
นะครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนท่าน จะมาลงที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรมเก่า
ครับ
แล้วตอนบ่ายหลังจากฉันฉันเพลเสร็จสามเณรก็จะตั้งแถวแล้วไปนั่งในหมู่บ้านตอนบ่ายกัน
อืม ครับ
เงี้ยครับแล้วท่านก็จะมาลง
โอ้
ตอนบ่าย
อ๋อ
มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อด้วย
ใช่ครับตอนนวกาศหนึ่งครับ
อ๋
ครับ
ตอนนวกาศหนึ่ง
อ
แล้วคุณครูไม่เล็กล่ะครับได้สัมผัส
คุณครู <laughs>
ความอบอุ่นจากคุณครูไม่เล็กมาบ้างหรือเปล่าครับ
โอ้โหเยอะเลยครับ
แผ่นหลัง
<chuckles>
<laughs> มากุฏิเณรบ่อยมากเลยครับท่านมาบ่อยมากเลย
ครับ ครับ
อา
ก็มาแล้วครับวันไหนฝนตกท่านก็จะมาเดินดูว่าน้ำขังไหม
อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับพื้นที่กุฏิเป็นยังไงดินเป็นยังไงท่านจะให้ความสำคัญมากเลย
ครับ
เหมือนกุฏิเมื่อก่อนก็จะปิดทึบ
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยท่านก็เอ้ยมันลมมันไม่โฟท่านก็ให้เจาะ กุฏิอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
แล้วก็จะดูว่าตอนกลางคืนเณรหนาวไหม
อืม
อะไรเงี้ยท่านก็จะให้ความ ใส่ใจเรื่อง
เห็นว่าดึกๆบางทีท่านแอบไปดู
ใช่ครับ <chuckles>
ว่าสามเณรจำวัดกันยังไง
อื
ใช่ครับ
ไปดูเรื่องทิศทางลมอะไรต่างๆเที่ยง
ม
ใช่
คืนตีหนึ่งท่านก็แอบไปดู
ใช่ครับ
อืม
อืม
ก็เห็นเอ๊ะใครเดินเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนมาเห็นเอ๊ะใครอ้อลูก <chuckles> คุณครูไม่เล็ก
<chuckles>
<laughs> เห็นท่านเดินอยู่มาบางครั้งก็มาคนเดียวนะครับไม่ไม่ได้มี
ครับ
อ๋อ
พระ
ไม่มีอุปถากไปด้วย
ใช่ครับ
อ
ครับ
คือท่านจะให้ความสำคัญมาก
ืม
เพราะว่าท่านอาจจะอ่านหนังสือตอนกลางคืนแล้วก็เรียบร้อยละ ต่อไปกิจกรรมต่อไปไปดู
ไปดูลูกสักหน่อย
อ
ลูกๆ <laughs> ลูกๆเณร
ืม
ท่านห่วงมากนะครับบางทีท่านก็จะดูเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างนี้สามเณรด้วย
ไปดีกว่า ใช่ครับ
ครับ
ท่านจะดูแล้วก็ดู
อืม
สุขภาพ
เรื่องเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลย
ครับ
อื้อ
ใช่ครับ
เล่าถึงบรรยากาศวันบวชสักนิดนึงครับพระอาจารย์ทันทีที่ได้รับ
ฮือ <chuckles> อนุญาตให้บวช
อนุมัติ
<chuckles>
อนุญาตให้ได้บวช
<laughs> โอ้โห
ปีนี้ แล้วมียังไงบ้างครับต้องเตรียมตัวยังไงบรรยากาศในวันบวชเป็นยังไงบ้างโยมพ่อโยมแม่ปลื้มปิติอย่างไรบ้างครับ
อ๋อครับ ก็ก่อนบวชก็ไปเข้านั่งสมาธิ
ครับ
ประมาณสองเดือนครึ่งได้มั้งครับ
โอ้
ที่หมู่บ้านเอ่ออาสมพุทธบุตรแก้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ อาสมพุทธบุตรแก้วก็โดยความเมตตาของหลวงพ่อที่ท่านจะให้ลูกพระมหาที่จะบวช
ครับ
ลูกเณรที่จะบวชเป็นพระมหาเนี่ยไปนั่งสมาธิ
ครับ
ก็ไปเข้าสองเดือนเสร็จปุ๊บ สองเดือนกว่า ก็ตอนแรกเลื่อนจากวิสาขะ ปกติจะบวชวิสาขะ
ครับ
ค่ะ
เลื่อนมา
เราได้นั่งยาวยาว
ค่ะ
ใช่
ขึ้น
ยาวขึ้นต่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ
เลื่อนมาเรื่อยๆ แล้วก็ท่านก็อนุมัติมา
ครับ
อืม
ตอนหลังว่าอ่ะ ให้พระมหาบวชปีอุทิศชีวิตปีนี้บวชวันอาสาฬหะ
ครับ
ค่ะ
แทนอย่างเงี้ยครับ ท่านพูด
อ
ครับ
ท่านบอกอนุมัติบวชวันนี้
า
อ่า
อะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้มาบวชวันนั้นแทนก็
ครับ
อืม
ถามว่าปลื้มมากเลยครับ พอรู้วันบวช เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเงียบกริบเลยนะ
อ
ยังเงียบอืยู่นะครับ
ม
<laughs> ใช่ครับ
ว่าจะได้บวชตอนไหน
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วพอวันบวชก็โอ้โยมมาเยอะมากเลย
อ๋อ
โยมมาเยอะครับ เพราะว่าโยมแม่โยมแม่ก็เหมือนประมาณว่าเป็นผู้นำบุญด้วยอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยครับ ก็แบบหมู่คณะมากันเต็มเลย แล้วก็พระอาจารย์ประทีปท่านก็มา
อ๋อ
โยมพ่อก็มาร่วมงานด้วย
อ
โอ้
ืม
<laughs> โยมพ่อก็มาด้วย แล้วก็มีลูกน้องตามมาด้วย โอ้มากันเยอะเต็ม
โอ้ลูกน้องมาด้วยเต็ม
อ
เลย <laughs> ครับ
เลย
ใช่ครับ
า
ครับ
<laughs> ประทับใจมากเลยวันบวชเนี่ย
แล้วได้บวชที่อุโบสถพระไตรปิฎกด้วย
ใช่ครับ
อื้อฮือ
แล้วบวชโอ้โหตอนพระท่านกล่าวสวดให้อะไรให้เห็นโยมพ่อโยมแม่น้ำตาไหล
อ๋
ปลื้มมากเลย
ครับ
อ
โยมพ่อก็มาพูดหลังจากบวชเสร็จบอกปลื้มมากเลย ไม่เคยเห็นวัดไหน
อืม
ที่บวชแล้วสง่างามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ
เรียกว่า เป็นวันสำเร็จที่ที่พระอาจารย์เฝ้ารอคอยมาด้วยเหมือนกัน
ครับ
ที่จะได้ยินคำนี้จากโยมพ่อ
อา
ใช่ครับ
อืม
โยมพ่อก็แบบ
อืม
alert โยมแม่ก็ดีใจกันหมดเลย <laughs> ดีใจกันทั้งบ้านครับ
อืม เป็นความหวังของบ้านเลยอะ
สาธุ
ครับ ใช่ครับ
เป็นเนื้อนาบุญจริง
อยาก
ๆ
อยากให้พระอาจารย์ได้เมตตาพูดถึงความสุขแบบพระให้กับชายแมนๆที่อยากจะเดินตามรอยมา
<chuckles>
อ๋อ
บวชนะครับแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะให้ได้ ขอบพระคุณผู้มีพระคุณแล้วก็อนุโมทนากับญาติโยมที่มีโอกาสหรือมีส่วนในการสนับสนุนในการบวชของพระอาจารย์ด้วยครับ
อ๋อครับ ก็ขอ อนุโมทนาบุญนะครับ จาก กับญาติโยมนะครับที่ช่วยอุปถากค้ำจุนตัวหลวงพี่มานะครับเพราะว่าตามหลักแล้วก็คือถ้าพระภิกษุสามเณรจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่นะครับแล้วก็มีญาติโยม คอยอุปถาก ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหรือว่า จตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ก็ ความสุขแบบพระ ที่ โยมพี่พูดถึงนะครับก็ ลองมาบวชดูก่อนครับ <laughs> เราจะไม่รู้เลยถ้าเราได้ยินปากต่อปากกันเราก็จะไม่รู้ว่าอะไรมันคืออะไรบางคนก็บอกว่า เฮ้ยบวชพระมามันก็บวชวันต่อวันเช้าเอนเพลนอนเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาบวช
อืม
ที่วัดพระธรรมกายนะครับไม่เหมือนกับที่อื่น
ครับ
อือฮึ
ตื่นแต่ตีสี่ครึ่งรับรองครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นบุญตลอด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ พอหลายคนนะครับมาบวชที่วัดเรา ก็เลิกเหล้าได้
ครับ
อืม
เลิกบุหรี่ได้เลิกอะไรได้หลายอย่าง
อบาย
ค่ะ
กลับไป
มุขทั้งปวง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วถ้าแบบมาบวชยิ่งถ้าแบบ มีโอกาสได้มาบวชมีลูกๆมี
อุทิศชีวิต
อา
ลูกๆอายุน้อยๆ
ค่ะ
ครับ
ก็มาบวชเนนดู <laughs> เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็มีโครงการเนนพันรูปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็
เพราะสามเณรสามเณรก็จะได้ถือว่ามีพระอาจารย์เป็น
ต้นแบบ
ผู้ที่ผ่านช่วงชีวิตเป็นสามเณรเรียกว่าหน่อแก้วปริญญาธรรมใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ครับ
ครับ
มาจนถึงปัจจุบันเป็นพระมหาปริญญา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่มั่นคงแล้วก็ เรียกว่าไปถึงพระนิพพานได้แน่ๆเป็นหนทางไปสู่พระ
ใช่ครับ
อืม
นิพพาน
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วสแล้วญาติโยมล่ะคะ
ญาติโยม
ก็สนับสนุนอย่างดีใช่ไหมคะ
อ๋อญาติโยมสนับสนุนดีครับ
มีส่วนสำคัญมาก
สำคัญมากๆเลยครับคือถ้าไม่มีญาติโยมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าบางอย่างอย่างเงี้ยบางอย่างของบางสิ่งในกุฏิหรือว่าในพื้นที่ชำรุดผุดพลัง
ๆอ๋อ
ถ้าไม่ได้จตุปัจจัยของญาติโยมมาหรือว่าข้าวปลาอาหารอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ญาติโยมมาเลี้ยง
อืม
สามเณรก็เออ
ต้องใช้เวลาไปหา
ใช่
<laughs> ไปแต่ไป
<chuckles>
<laughs> แบบว่า
ไปบิณฑบาตก็แย่เหมือนกัน
ไปหาบิณฑบาต
ใช่ครับบิณฑบาตก็
ฮะ
อืม
แย่อันนี้มีอาหารให้ฉันจะได้มีเวลาไปศึกษาธรรมะได้เต็มที่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัดกังวลไปได้ครับ
อื
ครับ
ใช่ครับ
ม
คุณผู้ชมครับเรื่องราวต่างๆนะครับยังเรียกว่ามีมากมาย
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับต้นบุญต้นแบบในการที่เราจะเดินตามรอยนะครับที่พระอาจารย์เองท่านก็ดูจากครูบาอาจารย์มหาปูชนียาจารย์นะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการใช้ชีวิตนะครับก็ดูต้นบุญต้นแบบจากครูบาอาจารย์นะครับก็จะทำให้มีกำลังใจในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็การที่ทุกท่านได้มีส่วนสนับสนุนเนี่ยต้องถือว่าเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา นะครับท่านเองนี่ต้องบอกว่าใช้ชีวิตตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเข้านอนเนี่ยนะครับก็เป็นบุญเป็นกุศลเพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะได้บุญได้กุศลไปกับท่านด้วยนะครับวันนี้รายการของเราได้ความปลื้มปิตินะครับเราก็ได้รับความรู้มากมายนะจากที่เยาวชนเด็กเราคิดว่าจะไม่มีความคิดในเรื่องของการที่จะมุมานะหรือว่าดูต้นบุญต้นแบบแต่จริงๆแล้วนะครับพระอาจารย์มาเผยมาเฉลยในชีวิตว่าตอนแม้เป็นเด็ก กรรมกิจกรรมประกอบพิธีกรรมอยู่ก็มองอยู่ว่ารุ่นพี่หรือว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จเขาดำเนินชีวิตอย่างไรก็เอามาเป็นต้นแบบจนประสบความสำเร็จในวันนี้รายการของเราต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับพระมหาเดชเดชเมธีเมธินทชโยกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับเจริญพรครับ <chuckles> ครับ
ค่ะ แล้วเมื่อได้ยินได้ฟังตัวอย่างของท่านแล้วนะคะ ก็เกิดแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปออกแบบชีวิตของท่านได้นะคะ โดยเฉพาะท่านชายค่ะ ก็บวชอุทิศชีวิตแบบท่านนะคะ ดีอย่างไร แล้วเราก็มาปรับใช้กับชีวิตของเราได้นะคะ วันนี้เวลาของรายการผู้ออกแบบชีวิตหมดลงแล้วค่ะ เราทั้งสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะคะ กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา